เปิดเป็นบ่ นี่
หลายตัว
หมดไป 5,000 พอดีเลย ใช่เอาลงไปหมดเลย
นี่บอกของยาคอสเมติก
แมน
โอ้
ไม่เอามาหลายแท้
ผมว่าให้เอาเป็นสปองสเปรย์
เอา
สเปรย์ที่ว่าสีทั้งสิ้น
โอ้แล้ว ผมเลยเอาใส่กามาเด็
ขึ้นเลยเพิ่นขึ้นเลยปองนึง อะไร
บอก
บ่เป็นหยังไม่ใช่มันนะ
เก็บไปใช้ตัว หมดไป
ผมบอกแล้วอยู่ว่าให้เอาเป็นสเปรย์
โอ้ย ยังไม่5 โมงเด้โทรตามอีกแล้ว นี่ โอ้ย ซื้อมาแบบ อันนี้ซื้อมาผิด แต่ไม่เป็นไร นี่สีหัวจะเป็นน้ำเงินแก้วนะครับ นี่ 4,900 ครับ อันนี้น่าจะผสมแลกเกอร์ อันนี้ทินเนอร์หรือเปล่า ทินเนอร์ 3A นี่แลกเกอร์ 2K
แลกเกอร์
ยี่ห้ออะไรวะนี่ ยี่ห้อใหม่วะนี่ ผมไม่เคยใช้เลยเนี่ยยี่ห้อเนี่ย แล้วก็อันนั้นอะไรนะ
ทินเนอร์3
ทินเนอร์
ใส่ อะคริลิก
อะคริลิก
อันนี้ทินเนอร์ 2K เลยตัวนี้
2K นี่สีขาว สีขาวนี่2กระป๋อง แล้วก็ขาวมุก1กระป๋อง บรอนซ์1กระป๋อง บรอนซ์นี่รองพื้นก่อน รองบรอนซ์เสร็จก็ ต่อด้วยขาว อันนี้ก็ต้องรองบรอนซ์
ครับอันนี้ขาวมุกเขาผสมมุกมาพร้อมเรียบร้อยเลย
แมน แต่เราต้องพ่นขาวให้ทั่วก่อน แล้วก็พ่นมุกตาม
ครับ
เอา
โอ้เหล็กเกลืออย่างดีเลยตัวนี้
ยังดีป่ะ 2K เลยนะ
โอเคเลยตัว ผมว่าเอาสีหนึ่งพอราคาบ่แพง เออก็สีหนึ่ง
ก็41เองนั่นน่ะ แต่เป็นยี่ห้อใหม่หรือเปล่าตัวนี้
มันคือ 2K
4 ต่อ 1
ครับเนี่ย
เออ
จักบาทครับ
จักนี่
เนี่ย
บินดิ ดูดิเอากี่บาทดิ
เลเกอร์
เท่าไหร่
950มันก็ธรรมดา ก็อยู่
สีน้ำเงินเท่าไหร่
ฮะ
น้ำเงินเท่าไหร่
น้ำเงินแก้ว750
นั่นขาวอ่ะ
สีขาว700
ขาวมุก
มุก550 CPT 064
บรอนนะ
สีบอล350
โอเค
4,900อีก 60 บาท
4,900
5,000
5,000พอดีแหละ
ครับผม แต่ว่าซื้อของก็หมดไป
เอา
30,000นี่ละ20,000 30,000เนี่ยข่อยว่าจะเอากระดาษใส่
เออ
นี่ใส่แล้วกระดาษใส่เป็น
อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
นี่ตามจริงมันมีเป็นผงกับมี เอามาผสมที่หนึ่งอีก
มุกอ่ะ
ครับ อันนี้เนี่ยโอ้โห เกิดหลายเลย
เออ
อะไร
เอามาเยอะเกินเว้ย
ครับ เอาพลาสติก700อู้300
เออ
มันมีแบบสเปรย์
อันละ 350อ่ะ
ครับแมนมีแบบสเปรย์ก็มี
มี ผมบ่รู้เนาะ
เอ๊ะครับ บอกกันดินแต่ใส่ประสานงานกันบ่เข้าใจ
ครับ เขาก็ถามอยู่ว่าเอาแบบสเปรย์หรือเอาแบบกา ผมบ่เลยสัตว์เลยเอาสเปรย์เอ้ยแบบกาแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไรแล้ว
ครับ
เอาไว้
เอากะเก็บไว้นี่มันบ่เสียหรอกครับ
เผื่อไว้ใช้
เอาไว้นั่นก็ใส่ต่อก็ได้ แต่ตอนเอาแนวว่างดีๆเราว่าเรามีที่ว่าง ว่างดีๆเลย
ทำชั้นวางไว้เนาะ
แม่คิดจัดมาก
เพื่อได้ทำกันอื่นอีก
พลาสติกแล้วก็พ่นพื้นไว้
ไอ้ตรงนี้ก็พ่นเป็นน้ำเงินไปเลยเนี่ยตรงนี้
อ๋อตัวนี้เอาน้ำเงิน
ใช่
ครับ
น้ำเงินแก้วเลยตรงนี้ ตัดกับประตูเข้ากับประตูพอดีตรงนั้น
แล้วต้นเสาพอดี
ครับ นู่นน่ะ 5,000 มาแล้วนั่น
ใช่ ผมเชื่ออยู่ว่า5,000
<laughs> นิดเดียวเอง5,000
ใช่ พอซื้อมีแต่ของแท้มีแต่สีไอ้นั่นเนาะ อันนี้เคลือบไปนี่เลยเนาะ เคลือบไปนั่นเลย
อันนั้นฮาร์ด
นั่นเลย
ผสมแลกเกอร์
และไอ สีอันนี้บอก ฮะ อันนี้บอกไอที่ไอมุกอะ
อันนั้นบรอนหรือเปล่า
บอลครับ
บอลเอาบอลเอามาพ่นตรงไหน
พ่นรองพื้นไง
รองพื้นสีน้ำเงินแก้ว ทั้งครึ่ง กับรองพื้น
รองพื้นทั้งหัวนั่นแหละ
อ๋อคือเอาตัวนี้พ่นหมดก่อน หมดก่อนแล้วก็
ตามด้วยขาวน้ำเงิน
เดี๋ยวไออ๋อตัวนี้คือว่าสาดทั้งหัวเลย
ใช่
อ๋อแล้วก็สีน้ำเงิน
ครับ สีน้ำเงิน สีขาว
อันนี้น้ำเงิน
ครับน้ำเงินแก้ว
แก้ว
น้ำเงินแก้วธรรมดา
โอ้ยยานแตกดิ
นั่นหมด แต่ว่าพิเศษเติมมุกเข้าไป
นั่นแหละ นี่วันนี้สามเลยเนาะ
ขาวสองมุก ขาวมุกหนึ่ง อาจจะพอดี
พอดีแล้วมุกมันก็สาดสาดเอาใช่นี่ มุกเนาะ
สวยยัง
ลูบจนลื่นนะ
มันก็สวยเกิน
ไอ้พิงพอแล้วปะ
เฮ็ดดีก็ว่า
บ่ต้องสวย
เฮ็ดบ่ดีก็ว่าบ่ดี
เออ
พอแล้วมันบ่แม่น
เฮ็ดบ่ดีก็ว่าบ่ดีว่ะเฮ็ดดีเกินกับฟ้าดีเกินอีก
มันบ่แม่น มันบ่แม่นปิกอัพเด้
เจ้าจังไดโน พี่น้อง
เอ๊ะไอ้สิง
ฮะ
มันบ่แม่นปิกอัพเด้เจ้าสิลูบจังไดจน
เอา
เงาขนาดนี้
ไม่ผมก็อยากให้มันออกมาดี
อันคาบลูบเงาขนาดนี้จะเอาสีมาเคลือบเลย
ถ้ามันดี ถ้ามันดีแล้วเฮาภูมิใจ
ฮะ
ถ้ามันออก
เอาสีมาเคลือบเลย
ถ้าเฮาเฮ็ดผลงานมันออกมาดีเฮา
มันงามแล้ว
ผลงานมันออกมาดี
ก็ภูมิใจ
ภูมิใจ
จังซี่
ไปเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว
เดี๋ยว ลงบ่ได้
ไปไปฝั่งโน้นไป บ่แล้วบ่จ่ายตังค์นี่ล่ะ
เดี๋ยวมันสิบ่แล้วเด้เจ้ามัวแต่เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่นี่นะ
เออ จ่ายมืออื่นนู่นเลยมือฮื้อนู่นแล้ว
มันแล้วอยู่ดอกมันบ่อยู่ทำเก่าดอก
นี่
บ่แล้วอันเจ้าคัดมือนี่นะ เวลามันสิไกลมาแล้วเด้ล่ะ
มันยาโมงแล้วบ่
ฮะ
ยาโมงแล้วบ่
เออมันสิ5 โมงแล้วเจ้ารีบเร่งมือแน่
ไวขนาด
เออนั่นดิอันที่เจ้าพ่นไว้โป้ไว้อะเจ้าคัดให้แล้วเด้อ
เวลามันเรียนไวเนาะ
กลับบ้านดีกว่าบ่แล้ว
มานั่งคุมเลยพี่ จริง
โอ้ยขนาดนี้คุมทั้งสองคนนี่ดู
ไม่บางทีผมก็ไม่อยู่ไง พี่ต้องนั่งคุมเลย ถ้าพี่ไม่มาอยู่นะ แป๊บเดียวก็เดินไปกินน้ำ
โอ้
แป๊บเดียวก็เดินไปเยี่ยว
นี่ โอ้ยต้องติดวงกล้องวงจรปิดแล้วตรงนี้นะ
ติดกล้องวงจรปิดแล้ว
ไม่งั้นมันไม่เสร็จง่ายหรอก
เออ
เชื่อผมเนี่ย
ต้องติดกล้อง
อนาคตเดี๋ยวก็ได้ติดกล้องวงจรปิด
แมน
อันปกตินี่มันแล้วตั้งแต่นาน
ติดโหลด
แต่
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจังน้อย
นั่นแหละ
ขัดสีนี่นะ
ก็สปอตไลท์กล้องวงจรปิดนี่
คิดดูอ่ะขัดฝั่งนู้นตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ไปไหนเลย
เออ
เนี่ย
<laughs>
ดู
โอ้เยี่ยงดีเว้ย
ตรงนี้พ่นไหมช่าง พ่นใช่ไหมนี่ เอ๊ะ พ่นบ่
ฮะ
เนี่ย
ครับพ่นอยู่ครับ พ่นสาดไปอยู่อันนั้นว่าจะให้พ่นกับพ่นไป เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ตัวนั้นเอาหัวมันแล้วกัน มันบ่ยาก เอาสำคัญสำคัญก่อน เน้นแถวๆนี้ก่อน หัว
อุ้ย ข้างบนหลังคาแล้วเนาะ
ครับเร็วเลย
แล้ว
ไม่ไปโทหนึ่งเหรอ
ไหลจากหลังคาลงมาผมอะไร
อ่ะก็ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ น่าจะมือฮื้อได้พ่นสีจริง อันนี้ไม่ต้องแกะล้อนี่ขัดพ่นเลย
มันไม่ได้
ทำไมยังไม่ได้
โอ้ยมันเคยจะคือนี่เนาะ
ได
คือ้ ทำไมจะไม่ได้
ต้องเกะล้อนี่
ปิดเลยนี่ปิดผ้าเอาเลย ขัดพ่นเอาสวยขนาดไหน
ถ้าเกะ
ประเภทว่าคนซื้อไปนี่แบบมา
เขาไม่ได้มาแกะดูหรอคนซื้อน่ะ
เดี๋ยวคนซื้อไปนี่ประเภทว่ามองปุ๊บ อ้าปากค้างเลยอ่ะไม่มีติอ่ะ
อ๋อไม่ต้องติเลย
นั่นแหละมาถึงก็ เนี่ย
ไม่ใช่แกหมายถึงว่าไม่ต้องเกะคือพ่นทั้งตัวนี้เลย เนี่ย
<laughs> พ่นหมดเลย
เอาสีเดียวหมดเลย
เสียหมดเลย
นั่นแหละ
เออ
ก็มันเก่าแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เออ เออ
ฮะ
เนาะ
เอ้ยนี่พ่นน้ำเงินได้ไหมวะ
ไหน
อยู่ไหม
อยู่
แต่ขัดมันจะเงาไหม
เงาเงา
เงา
คือขัดดีกว่า
ขัดเงาอยู่
ขัด เอาน้ำยามาขัดเงาอยู่
เนาะ
นั่นแหละ เนี่ย
เอาทินเนอร์เช็ดมันเงาไหม
ไม่เงาหรอก
เอาอะไรขัดล่ะไอ
น้ำยาขัดเหรียญแล้ว
โอ้
น้ำยาขัดเหล็ก
น้ำยาไขประวานอ่ะ
ไขประวานนะ ปั่นเลยเนาะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวก็ยากอยู่หรอก ถ้าจะขัดต้องถอดอ่ะ
มันต้องถอด ถอดหรือเป็นชิ้นส่วน หรือเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ถอด
หรือไปเดี๋ยวไอ้นั่นก็หักนู่นนี่หักอีก
นี่ มันโอ้ยมันนี่เนี่ยอันนี้มันก็ต้อง ไอ้นั่นน่ะขัด ใช่ไหม ขัดแล้วก็ปิดกระดาษพ่นสีด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันใส่ใจงี้ก็มือขี้เรติเนี่ยไม่ได้ มันต้องถอดเลย